ข่าวแรกในวันนี้นะคะฟินไฟจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกับเรื่องนี้เลยค่ะกับ a'MAZE มัลติสโตร์ ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเขามีโครงการใหม่ชื่อว่า a'MAZE Green Society เรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
a'MAZE มัลติสโตร์ โดยบูติคนิวซิตี้เดินหน้าเปิดตัวโครงการ a'MAZE Green Society ผนึกความร่วมมือกับพันธมิตรในการนำผ้าส่วนเกินจากอุตสาหกรรม 20% มาสร้างสรรค์และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อลดขยะที่เกิดจากอุตสาหกรรมให้เป็นศูนย์ รวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ด้วยค่ะ
ค่ะก็วันนี้เป็นการเปิดตัว a'MAZE Green Society นะคะเรามีเป้าหมายในการเชิญชวนให้ หาคู่ค้าและก็คู่คิดที่มารวมตัวกันทำเกี่ยวกับ Circular Economy ในส่วนของคู่ค้าเนี่ยเราก็คงจะคัดหาคู่ค้าที่สามารถให้วัตถุดิบหรือให้อุปกรณ์ที่ มีความ สามารถทำเกี่ยวกับรักโลกได้มากขึ้นนะคะนำทรัพยากรที่มีอยู่นำมากลับมาใช้ใหม่ นะคะในส่วนของคู่คิดเนี่ยคือในการทำการ ผลิตเสื้อผ้าเนี่ยมันย่อมมีบางส่วนที่เป็นส่วนเกินนะคะจากการผลิตเราก็พยายามหาคู่คิดว่าส่วนเกินของเราสามารถเป็นประโยชน์ให้กับ ธุรกิจอะไรได้บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง upcycle หรือว่าเป็นทางของการ recycle ค่ะ
บูติคนิวซิตี้นอกจากจะมุ่งเน้นการผลิตเครื่องแต่งกายที่สวยงามและมีความคงทนแล้ว ยังมีแนวคิดในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยสนับสนุนให้ใช้สิ่งของหรือทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่า และยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้กับประเทศ โดยเฉพาะการนำขยะที่เหลือจากกระบวนการผลิตนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่เพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ